แหวนที่นิ้วนางข้างซ้ายญาญ่าต้องบอกเลยว่าเป็นคู่ที่น่ารักมากๆสำหรับหนุ่มณเดชน์ คูกิมิยะและหวานใจร่วมช่องอย่างสาวญาญ่า อุรัสยา ที่ตั้งแต่ทั้งคู่เปิดตัวคบหาดูใจกันมาก็ทำให้แฟนคลับต่างลุ้นเชียร์ให้คู่นี้มีข่าวดีกันออกมาเร็วๆค่ะ นอกจากจะเป็นคู่ที่น่ารักแล้วหนุ่มณเดชน์ก็ยังเป็นสุภาพบุรุษเอามากๆ คอยให้เกียรติสาวญาญ่ามาโดยตลอดและวางตัวดีเสมอมา แถมเจ้าตัวยังเข้าตามตรอกออกตามประตู จนทำให้คุณแม่ของสาวญาญ่าไปเต็มๆ แถมครอบครัวของทั้งสองฝ่ายยังสนิทสนมกันมากๆด้วย เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นกันเลยทีเดียว ชาวด้อม NY ฟินสโลปเมื่อณเดชน์ คูกิมิยะลงภาพดินเนอร์หวานกับสุดที่รักสาวญาญ่า อุรัสยา พร้อมแคปชั่นสั้นๆที่ทำเอาคิดไปไกล แถมงานนี้แฟนๆยังโฟกัสเจอแหวนวงโตโผล่ที่นิ้วนางข้างซ้ายของสาวญาญ่าซะด้วย หนีไม่พ้นโมเมนต์แซวใหญ่อะไรยังไงกันเอ่ยสำหรับณเดชน์ญาญ่าเปิดตัวคบหาดูใจกันอย่างเป็นทางการเมื่อปี 2563 ซึ่งหลังเปิดตัวก็มีกระแสข่าวลือเรื่องชีวิตคู่ให้แฟนๆได้ลุ้นตามกันมาเป็นระยะระยะ อย่างข่าวที่ว่าหนุ่มณเดชน์ซื้อที่ดินและบ้านราคากว่า 60 ล้านบาท มีกระแสลือกันว่าจะใช้เป็นเรือนหอเตรียมแต่งงาน จนคุณแม่อย่างแม่แก้วสุดารัตน์ต้องออกโรงเคลียร์ทันว่าสร้างจริงแต่เป็นบ้านของครอบครัว แต่อย่างไรก็ตามคนใกล้ชิดทั้งคู่ก็ออกมาปฏิเสธไปแล้วว่า โดยบอกว่าข่าวนี้ไม่ใช่ณเดชน์ญาญ่า เรื่องแต่งงานสำหรับคู่นี้ยังคงอยู่ในอนาคตอีกหลายปี